สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับกับพระคำยามเช้า วันนี้เราคุยเรื่อง เชื่อฟังเหนือกว่าการถวายบูชา จากพระธรรม1 ซามูเอลบทที่15ข้อที่17ถึงข้อที่22
พระธรรม1 ซามูเอลบทที่ 15 ข้อ 17 ถึง 22 และซามูเอลเรียนว่า แม้ท่านเป็นแต่ผู้เล็กน้อยในสายตาของท่าน ท่านมิได้รับแต่งตั้งให้เป็นประมุขของบรรดาเผ่าอิสราเอลดอกหรือ พระเจ้าทรงเจิมท่านไว้เป็นพระราชาเหนืออิสราเอล และพระเจ้าทรงใช้ให้ท่านออกไปประกอบกิจตรัสว่า จงไปทำลายคนอามาเลก คนบาปหนาเสียให้สิ้นเชิง และต่อสู้กับเขา จนกว่าเขาจะถูกผลาญเสียหมด เหตุใดท่านจึงไม่เชื่อฟังพระสุรเสียงของพระเจ้า แต่ไปเฉี่ยวทรัพย์สิ่งของต่างๆ และกระทำสิ่งชั่วร้ายในสายพระเนตรพระเจ้า และซาอูลเรียนซามูเอลว่า ข้าพเจ้าได้ฟังพระสุรเสียงของพระเจ้าแล้ว ข้าพเจ้าได้ไปประกอบกิจตามที่พระเจ้าทรงใช้ข้าพเจ้าไป ข้าพเจ้าได้คุมตัวอากัก พระราชาแห่งคนอามาเลกมา และข้าพเจ้าก็ได้ทำลายคนอามาเลกเสียอย่างสิ้นเชิง แต่พวกพลได้เก็บส่วนของทรัพย์เชลย รวมทั้งแกะและโคส่วนที่ดีที่สุด จากของซึ่งกำหนดให้ทำลายนั้น เพื่อนำมาเป็นเครื่องสัตวบูชาแด่พระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านที่ในเมืองกิลกาล และซามูเอลกล่าวว่า พระเจ้าทรงพอพระทัยในเครื่องเผาบูชา และเครื่องสัตวบูชา มากเท่ากับการที่จะเชื่อฟังพระสุรเสียงของพระองค์หรือ ดูเถิดที่จะเชื่อฟังก็ดีกว่าเครื่องสัตวบูชา และซึ่งจะสดับฟังก็ดีกว่าไขมันของบรรดาแกะผู้
ซามูเอลเนี่ยไปพบซาอูล หลังจากที่ซาอูลที่เขาอ้างว่าทำตามคำสั่งของพระเจ้าแล้ว แต่ซามูเอลทักว่าทำไมยังได้ยินเสียงแกะและวัว นะซาอูลก็แก้ตัวว่าเก็บไว้เพื่อถวายบูชาแด่พระเจ้า ซามูเอลจึงเตือนว่าพระเจ้าทรงส่งเขาไปทำลายทุกสิ่ง ของอามาเลก แต่ซาอูลไม่เชื่อฟัง นะซาอูลก็พยายามแก้ตัว อีกครั้งว่าตนเชื่อฟังแล้ว นะฮะซามูเอลประกาศว่าการเชื่อฟังดีกว่าการถวายบูชา และการ ดื้อดึงเหมือนบาปของการไหว้รูปเคารพ นั่นหมายความว่าก่อนหน้านี้ซามูเอลเขาทำไมซาอูลก็รอซามูเอลนะนัดพบกันไว้แต่ซามูเอลมาช้า และซาอูลก็รู้สึกเดือดเนื้อร้อนใจเพราะว่า ทหารหรือว่าผู้อาสาสมัครมารบเนี่ยก็ไม่มั่นใจก็ทยอยกันออกจากกองทัพไป นะซาอูลก็เลยอะไรร้อนใจหรือไงเอาร้อนใจไว้ก่อนพูดในแง่บวกก่อนนะเลยถวายเครื่องบูชาเอง ในความเป็นจริงเนี่ยมันทำไม่ได้ถึงแม้ซามูเอลไม่มาก็ทำไม่ได้เพราะบทบาทหน้าที่การถวายเครื่องบูชาเนี่ยเป็นของปุโรหิต เป็นของผู้ที่พระเจ้าเจิมเอาไว้นะฮะอันนั้นคือสิ่งสำคัญไปทำหน้าที่แทนกันไม่ได้อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญที่หนุนใจนั้นเมื่อเราดูว่าเมื่อซาอูลไม่ทำ ตามที่พระเจ้าบอกเพราะสิ่งที่พระเจ้าทำก็คือว่านอกจากอะไรว่าถวายเครื่องบูชาแล้วคำสั่งคำสั่งคืออะไรคือการที่ว่าให้ฆ่า นะฮะ ทุกอย่างทำลายทุกอย่างของศัตรูให้เกลี้ยงแต่ว่าซาอูลก็เลือกเก็บบางอย่างไว้ นะฮะแม้กระทั่งไม่ฆ่าตัวกษัตริย์ด้วยนั่นคือสิ่งที่สุดท้ายซามูเอลก็ประกาศว่าการเชื่อฟังนะดีกว่าการถวายบูชา และการดื้อดึงเป็นเหมือนบาปของการไหว้รูปเคารพ นั้น สิ่งที่น่าสนใจเพราะเหตุใดการเชื่อฟังพระเจ้าจึงสำคัญกว่าการถวายเครื่องบูชา สิ่งที่เรารับรู้ทำความเข้าใจคือว่าการเชื่อฟังสะท้อนถึงความไว้ใจวางใจการยอมจำนนต่อพระเจ้า การเชื่อฟังเนี่ย นั้นหลายครั้งหลายคราคนชอบมาถามว่า เราจะรับใช้พระเจ้าอย่างไร นะฮะ ก็มีเรื่องเดียวเลยรับใช้พระเจ้าโดยการเชื่อฟัง ถามว่าทำไมใช้คำนี้เพราะว่าเราบอกว่าพระเจ้าเป็นนายใช่ไหม นะพระเจ้าเป็นกษัตริย์ เราเป็นเพียงอะไรแค่ทาส เป็นแค่คนใช้งั้นบทบาทของทาสคนใช้คืออะไรเชื่อฟัง นายสั่งให้ทำอะไรก็ทำตามนั้นนะ นั่นแหละเขาเรียกว่าการเชื่อฟังและการเชื่อฟังก็คือไว้ใจวางใจ เชื่อมั่นใจในตัวนายนะฮะไม่คิดสงสัยอะไรนะครับการถวายเครื่องบูชาโดยไม่เชื่อฟังเนี่ยก็เป็นเพียงแค่อะไรพิธีเปลือกนอกที่ไร้ความหมาย นะหลายครั้งหลายคราบางคนทำบุญ แบบอะไร ไม่ตั้งใจทำบุญแบบเอาหน้าทำบุญขอไปทีนึง อะไรต่างๆเนี่ยหรือบางครั้งบางคราบางคนทำงานแบบบอกว่ารับใช้พระเจ้าแต่ก็รับใช้พระเจ้าเป็นแค่อะไรหน้าฉากแต่ใจข้างในไม่คิดอยากรับใช้เลย หรือว่าทำให้ผ่านๆไปนะเพื่อคนจะไม่ว่าเราอันนั้นก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นการ ถวายเครื่องบูชาโดยไม่เชื่อฟังเนี่ยไม่มีความหมายต่อพระเจ้านะครับไม่เกิดจากใจยินดีนะพระเจ้ามองคนที่หัวใจที่เชื่อฟัง มากกว่าการกระทำที่ดูดีต่อหน้ามนุษย์ความหมายหมายความอะไร บางคนชอบทำต่างๆเนี่ยให้คนสรรเสริญ นะแต่ว่าเขาไม่สนใจเรื่องของพระเจ้า พระเยซูก็เคยตอบว่าพวกฟาริสีเนี่ย นะเมื่อเขาต้องการเอาหน้าเขาได้หน้าแต่เขาจะไม่ได้อะไรจากพระเจ้าเลย นะฮะแต่คนที่ทำด้วยหัวใจที่เชื่อฟัง นะฮะ แม้มนุษย์ไม่เห็นแต่พระเจ้าพร้อมอวยพร นะพระเจ้าพร้อมอวยพรพระเจ้าพร้อมในการช่วยเหลือพระเจ้าพร้อมในการที่จะทำตาม ในสิ่งที่เราทูลขอต่อพระองค์บนพื้นฐานน้ำพระทัยของพระเจ้าอันนี้เป็นสิ่งที่หนุนใจมองเห็นว่าการที่เราทำอะไรก็ตามแต่ นะฮะที่เราบอกว่าถวายแด่พระเจ้าเนี่ยมันออกมาจากใจหรือเปล่า ออกมาจากส่วนลึกของหัวใจของเราไหม ทำด้วยความบริสุทธิ์ใจไหมแต่ถ้าทำเพราะความจำเป็น ทำเพราะเป็นหน้าที่นะฮะหรือทำเพื่อ ปกป้องตัวเอง สิ่งต่างนี้ไม่มีความหมายต่อพระเจ้า ถึงแม้คนจะเยินยอ แต่ไม่มีความหมายต่อพระเจ้านั้นขอหนุนใจนะครับให้เรากระทำสิ่งต่างด้วยใจการเชื่อฟังในพระคริสต์ และไว้ใจวางใจพระองค์ทำโดยมีเงื่อนไข นะฮะและนั่นคือสิ่งที่พระเจ้าพึงพอพระทัยเราร่วมใจฐานครับพระบิดาพระเจ้าสรรเสริญขอบคุณในความรักพระองค์ข้าพเจ้าอวยพรหลายเรื่องจากการเชื่อฟังพระองค์ทำตามน้ำพระทัยพระเจ้าเพื่อทั้งหลายจะได้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระองค์เห็นถึงน้ำพระทัยพระองค์ที่ชัดเจนมากขึ้นในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
คำถามสำหรับการใคร่ครวญ คุณคิดว่าพระเจ้ากำลังท้าทายคุณอย่างไรในเรื่องการเชื่อฟังพระองค์ในทุกขั้นตอน
ข้อคิดสำหรับวันนี้นะครับการเชื่อฟังอย่างเต็มใจ มีค่ากว่าเครื่องบูชาที่ไร้หัวใจ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับช่อง KKPL Live และสนับสนุนพันธกิจของเรา ผ่านช่องทางที่ปรากฏบนหน้าจอ